เมื่อไฟในใจเริ่มเร่งจังหวะ คุณจะหยุดมันไม่ได้ ถ้าคุณเกิดวันอังคาร คุณเป็นคนที่มีพลัง มีแรงผลักดันสูง เดือนกันยานี้ พลังในใจของคุณจะยิ่งเร่งแรงขึ้น เหมือนเปลวไฟที่อยากลุกขึ้นทำบางสิ่ง ที่ตัวเองเชื่อ สวัสดีครับ ผมหมอการ Nimitsuk พลังแห่งนิมิตนำพาสุขและความมั่งคั่ง เดือนนี้สำหรับคุณคือช่วงเวลาแห่งการกล้าเสี่ยง กล้าเดินหน้า และการตัดสินใจครั้งนี้จะเป็นก้าวสำคัญที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เราจะไปดูกันครับว่าสีด้านหลัก จะได้รับพลังงานแบบไหน ด้านการงาน เดือนนี้คุณจะรู้สึกว่าต้องลงมือจริง ไม่อยากรอ ไม่อยากผัดวัน บางคนจะได้งานใหญ่ งานเร่งด่วน บางคนจะมีโอกาสเป็นผู้นำโปรเจกต์หรือแก้ไขปัญหาสำคัญ ช่วงที่ควรระวังคือช่วงต้นเดือน ระวังใจร้อน ระวังตัดสินใจไวเกินไป จนเกิดความผิดพลาดเล็กๆที่กระทบงานใหญ่ แนะนำครับ จัดโต๊ะทำงานให้มีสีส้มแดงเล็กน้อย เช่นปากกาหรือกระดาษโน้ต ทำบุญกับทหารตำรวจหรือผู้ที่ทำงานเสี่ยงอันตราย เพราะการสนับสนุนผู้กล้าจะสะท้อนพลังความกล้าในตัวคุณให้นำพาไปงานที่สำเร็จ การเงิน เดือนนี้การเงินของคุณขึ้นอยู่กับการตัดสินใจเร็ว บางโอกาสเข้ามาไว และคุณอาจได้ผลประโยชน์จากการกล้าที่จะลอง บางคนได้เงินจากงานเสริมงานเร่งด่วน แต่ก็มีโอกาสเสียเงินเพราะการใจร้อน ช่วงที่ควรระวังคือช่วงกลางเดือน ระวังเสียเงินกับเรื่องที่ไม่จำเป็นเพราะความอยากได้ทันที แนะนำครับ แบ่งเงินก้อนเล็กๆ ไปช่วยเหลือเด็กกำพร้าหรือมูลนิธิที่ดูแลผู้ด้อยโอกาส การให้กับผู้ที่เริ่มต้นชีวิตยากลำบาก จะทำให้กระแสการเงินของคุณแข็งแรงและไม่ขาดตอน ส่วนเรื่องความรัก ความรักเดือนนี้จะเข้มข้นและร้อนแรง คนโสดมีโอกาสเจอคนที่เข้ามารวดเร็ว แต่ต้องดูให้ชัดว่าใจจริงหรือแค่ไฟวู่วาม คนมีคู่ความสัมพันธ์อาจมีการปะทะบ้าง แต่ก็ทำให้เข้าใจกันชัดขึ้นถ้าเปิดใจคุย ช่วงนี้ควรระวังคือช่วงปลายเดือนระวังอารมณ์ร้อนจนพูดแรงเกินไป ทำให้อีกฝ่ายน้อยใจ แนะนำครับ ทำบุญกับคู่รักหรือครอบครัว เช่น ชวนกันไปบริจาคอาหารสัตว์ การให้ร่วมกันจะเติมไฟรักให้สมดุลไม่ร้อนแรงเกินไป ส่วนเรื่องสุขภาพ สุขภาพเดือนนี้ต้องระวังเรื่องพลังไฟในร่างกาย อาจมีอาการร้อนในไข้ ปวดหัวจากการพักผ่อนน้อย และอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ เพราะความรีบ ช่วงที่ควรระวังคือช่วงกลางเดือน ระวังอุบัติเหตุทางการเดินทาง หรือความไม่ระวังขณะทำงาน แนะนำ ทำบุญปล่อยปลาหรือบริจาคโลหิต การให้ชีวิตจะสะท้อนกลับมาเป็นเกราะคุ้มครองสุขภาพของคุณ พลังนิมิตประจำเดือนกันยาของผู้ที่เกิดวันอังคาร ประตูพลังงานของคุณคือประตูของการกล้าเสี่ยงและกล้าลงมือ เดือนนี้คุณจะเห็นโอกาสหลายอย่างลอยเข้ามา แต่ต้องใช้ความกล้าตัดสินใจ ไม่อย่างนั้นโอกาสจะผ่านไปเร็ว ถ้าคุณเชื่อใจตัวเองและกล้าก้าว คุณจะได้ผลลัพธ์ที่ต่างออกไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง แนะนำฮวงจุ้ยเสริมพลังชีวิตสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารประจำเดือนกันยานี้ พลังไฟเท่ากับการขับเคลื่อน จัดมุมทิศใต้ของห้องนอนหรือห้องทำงานให้สว่าง ไม่วางของเสียหายหรือของเก่าในมุมนี้ ทำไมต้องทำ ทิศใต้คือทิศแห่งธาตุไฟและชื่อเสียง เมื่อสะอาดและสว่างจะช่วยให้คนวันอังคารได้ใช้พลังอย่างถูกทาง ไม่เร่งไม่ร้อนเกินไป แต่เป็นไฟที่ขับเคลื่อนความสำเร็จ สุดท้ายนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าไฟในใจมันกำลังเร่งขึ้น อย่ากลัวมันครับ เพราะไฟนั้นคือพลังที่จะพาคุณก้าวไปข้างหน้า เดือนนี้ขอให้คุณได้งานที่ใช่ ขอให้การเงินคุณหมุนคล่อง ขอให้ความรักชัดเจนและอบอุ่น และขอให้สุขภาพของคุณแข็งแรงและปลอดภัย คุณไม่ได้เดินอยู่ลำพังครับ ทุกย่างก้าวมีพลังแห่งนิมิตคอยเปิดทางให้เสมอ ถ้าคำทำนายนี้สะท้อนสิ่งที่คุณกำลังเจอ กดส่งต่อให้คนที่คุณรัก หรือใครที่ควรได้ยินสิ่งนี้ในเวลานี้ แล้วเจอกันใหม่เดือนหน้า หมอการ Nimitsuk พลังแห่งนิมิตนำพาสุขและความมั่งคั่ง สวัสดีครับ